มาเทสปั๊มน้ำกันนะครับ1แรงไฮโวลต์ของแฮนโดโล ใช้กับไป แผงอมอร์ฟัส8แผง ตอนนี้ก็เที่ยงครับแต่ว่าเมฆครึ้ม ไม่มีแสงแดดเลย มาดูครับว่า เราจะได้น้ำแค่ไหน ท่อออก2นิ้วนะครับ ตึ๊บตึ๊บขยับแล้ว อ้าว น้ำไปใส่ ไม่มีแดดนะครับเมฆเยอะ น้ำก็จะประมาณนี้ น้ำก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะครับในสภาพที่ไม่มีแดดส่อง แผงอมอร์ฟัสก็ขึ้นชื่อเรื่องการทำ พลังงานในช่วงที่แดดหุบ เราต่อแบบ ขนาน2แผงแล้วก็เอามาจับรวมอนุกรมกันนะครับ ประมาณนี้ แผงก็ลอยอยู่น้ำ วันนี้จะมาต่อ ท่อขึ้นแท้งนะครับ กำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไง ก็โอเค